สวัสดีครับคนคุยข่าวสุดสัปดาห์วันนี้เราเริ่มต้นด้วยคณะรัฐมนตรีอนุมัติธนาคารออมสินสำหรับมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเป็นสินเชื่อเงินกู้พิเศษสร้างงานสร้างอาชีพนะครับให้วงเงินสูงสุดคนละ 50,000 บาทคิดดอกเบี้ยเพียงร้อยละ 0.75 ต่อเดือนและมีระยะเวลาผ่อนคืนถึง 5 ปีนะครับซึ่งก็เป็นสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยผู้ประกอบอาชีพอิสระผู้ที่มีรายได้ประจำลูกจ้างพ่อค้าแม่ค้าหรือผู้รับจ้างให้บริการต่างๆเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพหรือจะนำไปใช้หนี้นอกระบบก็ได้นะครับท่านก็ไปติดต่อได้เลยที่ธนาคารออมสินที่อยู่ใกล้บ้านของท่านนะครับได้วงเงินสูงสุดคนละ 50,000 บาทดอกเบี้ยต่ำนะครับเพียงเดือนละ 0.75% ต่อเดือนนะครับและก็มีเวลาผ่อนคืนได้สูงสุดถึง 5 ปีนะครับท่านก็อาจจะกู้ 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 ได้หมดตามเงื่อนไขนะครับระยะเวลาในการผ่อนคืนก็เจรจากับทางธนาคารได้แต่ดอกเบี้ยนี่ก็ถือว่าต่ำมากนะครับซึ่ง กู้ไปต่อยอดในการประกอบอาชีพหรือกู้ไปใช้หนี้นอกระบบก็ได้นะครับก็เป็นทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชนสำหรับเงินกู้สินเชื่อพิเศษนี้ได้สูงสุดคนละไม่เกิน 50,000 บาทนะครับก็เชิญติดต่อได้เลยที่ธนาคารออมสินนะครับซึ่งทางรัฐบาลทางคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติให้ทางธนาคารออมสินเนี่ยดำเนินโครงการนี้โดยมีวงเงินทั้งโครงการเนี่ยประมาณ 15,000 ล้านบาทนะครับซึ่งก็คาดว่าจะสามารถช่วยเหลือให้สินเชื่อให้เงินกู้พิเศษกับประชาชนทั่วประเทศกว่า 300,000 คนนะครับก็ติดต่อได้แล้วที่ธนาคารออมสินหรือท่านจะโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนได้นะครับก็มีเบอร์ของทางธนาคารออมสินนะครับมี2เบอร์นะครับก็คือเบอร์ 02 299 8000 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับอันนี้เป็นสายด่วน 1115 หรือจะไปติดต่อโดยตรงได้ที่ธนาคารออมสินนะครับก็เชิญได้เลยสินเชื่อพิเศษ 50,000 บาทสร้างงานสร้างอาชีพ อีกสินเชื่อหนึ่งที่ทางคณะรัฐมนตรีนั้นอนุมัติ อันนี้เป็นเรื่องของบ้านและก็ที่อยู่อาศัย โดยผ่านทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือว่าธอส.นะครับ ก็จะมีการจัดสรรวงเงินรวม 55,000 ล้านบาท จัดทำแพ็กเกจสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ สนับสนุนให้คนไทยมีบ้าน หรือมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง หรือจะนำเงินนี้ไปซ่อมแซมไปต่อเติมบ้านนะครับ มี 2 ส่วนหลักๆนะครับ 1 ก็คือมาตรการสินเชื่อซื้อหรือสร้างนะครับ ก็คือสำหรับคนที่จะนำไปซื้อบ้าน ซื้อห้องชุด หรือว่าสร้างบ้านนะครับ ก็ซื้อที่ดินก็แล้วแต่อันนี้ก็คือซื้อหรือว่าสร้างนะครับ อันนี้ได้วงเงินสำหรับถ้าจะซื้อ ถ้าจะกู้เงินในส่วนนี้เนี่ยได้วงเงินไม่เกิน 3 ล้านบาท ก็คิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ 5 ปีแรกเพียง 3% ต่อปีนะครับ และมีระยะเวลาผ่อนชำระคืนสูงสุดก็คือ 40 ปี ก็คือถ้าภายใน 3 ล้านเนี่ยท่านจะได้ดอกเบี้ยต่ำพิเศษ ส่วนที่เกิน 3 ล้านก็คิดอัตราดอกเบี้ยตามปกติ ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาในการเลือกซื้อบ้านสร้างบ้านหรือว่าเป็นห้องชุด หรือว่าเป็นอาคารที่อยู่อาศัยนะครับ ยกตัวอย่างสมมติกู้ 1 ล้านบาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 4,100 บาท ก็แล้วแต่ท่านจะกู้เท่าไหร่ก็ว่ากันไป ก็มีระยะผ่อนคืนสูงสุดก็คือ 40 ปี จะผ่อนเร็วกว่านี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ความเหมาะสม แล้วแต่สภาพคล่องของแต่ละคน อีกส่วนหนึ่งอันนี้เป็นสินเชื่อสำหรับใช้ในการกู้ไปซ่อมแซมต่อเติมหรือตกแต่งบ้านนะครับ อันนี้ได้วงเงินคนละไม่เกิน 100,000 บาท บางคนห้องน้ำพัง หลังคาพัง หรือว่าอยากจะทำสวน อยากจะต่อเติมที่จอดรถกู้ได้เลย วงเงินในโครงการก็คือไม่เกินคนละ 100,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3 ปีเพียง 1% ต่อปี นะครับ ก็คิดง่ายๆว่าถ้ากู้ไป 100,000 บาท ก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 2,900 บาท ตามนี้เลย จะกู้เกิน 100,000 ก็ได้ แต่ว่าส่วนที่เกิน 100,000 ก็คิดอัตราดอกเบี้ยตามปกติ ท่านก็ไปเจรจากับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ เริ่มแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับมาตรการสินเชื่อซื้อสร้าง ซ่อมแต่งบ้านหรือที่อยู่อาศัยนะครับ แต่ว่าต้องลงทะเบียนก่อนผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคารอาคารสงเคราะห์ ชื่อว่าแอป GHB All Gen นะครับ ไปดาวน์โหลดแอป GHB มาในมือถือของท่านและทำการลงทะเบียนในมือถือจากนั้นก็จะนัดหมายเข้าไปทำสัญญาเข้าไปติดต่อกับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ในพื้นที่บ้านของท่านหรือท่านจะไปสอบถามโดยตรงได้เลยที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็ได้บางท่านอาจจะทำออนไลน์ทำแอปไม่สะดวกก็เชิญไปติดต่อโดยตรงได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือจะโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้ก็มีเบอร์ของทางอาคารสงเคราะห์นะครับก็คือ 02-645-9000 นะครับนี่ก็เป็นอีกสินเชื่อหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยทั้งในส่วนของการซื้อการปลูกสร้างการซ่อมแซมการตกแต่งติดต่อได้เลยได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้ดอกเบี้ยต่ำพิเศษนะครับซึ่งทางคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติแล้วตอนนี้ก็เดินหน้าไปติดต่อทางธนาคารได้เลยทั้งธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธนาคารออมสินสำหรับกู้สร้างเสริมอาชีพ นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ทางคณะรัฐมนตรีอนุมัติล่าสุดนะครับอันนี้เป็นวันหยุดราชการพิเศษเพิ่มเติมอีก3วันนะครับก็คือวันจันทร์ที่2มิถุนายน 2568 วันจันทร์ที่11สิงหาคม 2568 และวันศุกร์ที่2มกราคม 2569 ซึ่งวันหยุดพิเศษที่เพิ่มเติมขึ้นมา3วันนี้ก็จะไปเชื่อมต่อกับวันหยุดวันสำคัญประจำปีและวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะทำให้มีวันหยุดยาวเพิ่มขึ้นอีก3ชุดทั้งหยุด4วันและหยุด5วันในปี68ต่อเนื่องถึงปี69ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศก็ทำให้พี่น้องข้าราชการหรือว่าคนที่ มีวันหยุดยาวนี้ก็ไปจับจ่ายไปซื้อของไปท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆภายในประเทศไทยของเรานะครับซึ่งพี่น้องข้าราชการบางส่วนก็อาจจะไม่ได้หยุดเนื่องจากต้องให้บริการต้องอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับส่วนทางสถานประกอบการเอกชนก็พิจารณาได้ตามความเหมาะสมแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการกระตุ้นในการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับวันหยุดราชการพิเศษเพิ่มอีก3วันนะครับก็คือจันทร์ที่2มิถุนายน2568จันทร์ที่11สิงหาคม2568และศุกร์ที่2มกราคม2569ทีนี้มีข้อสงสัยเหมือนกันนะครับหลายท่านสอบถามเข้ามาว่า วันจันทร์ที่30ธันวาคม2567นี้เนี่ยดูตามปฏิทินแล้วเนี่ย สรุปแล้วเป็นวันหยุดหรือไม่ คือคณะรัฐมนตรีตั้งแต่ปีที่แล้วเขาอนุมัติมาก่อนหน้านี้แล้วให้วันที่ 30 ธันวาคม 2567 เป็นวันหยุดราชการพิเศษ นะครับบางคนก็คืออาจจะลืมไปแล้วเพราะว่าอนุมัติมาตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะฉะนั้น ปีใหม่นี้ก็หยุดยาวรวดเช่นเดียวกันเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวสำหรับวันหยุดราชการนะครับสรุปล่าสุดอัปเดตตามนี้เลย นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับโรคไอกรนนะครับหลังจากที่พบการระบาดของโรคไอกรนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพและก็มีการสั่งปิดโรงเรียนนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางกระทรวงศึกษาธิการโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้กำชับให้ทุกโรงเรียนมีการเฝ้าระวังมีความเพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันโรคไอกรนนะครับเนื่องจากมักจะติดต่อผ่านทางคือคล้ายๆหวัดฮะผ่านทางน้ำลายผ่านทางละอองฝอยการไอการจามการใช้สิ่งของร่วมกันซึ่งแน่นอนในโรงเรียนในชุมชนต่างๆก็ถือว่ามีเด็กอยู่เยอะมีคนอยู่เยอะก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดการระบาดได้สมมติมีคนเป็น1คนและแพร่เชื้อไปยังคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวถ้าเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงทั่วไปได้รับวัคซีนครบถ้วนก็อาจจะเป็นนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่เด็กบางคนเป็นเด็กเล็กยังได้วัคซีนไม่ครบถ้วนหรือมีปัญหาในเรื่องของภูมิต้านทานก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายอย่างมากได้เขาบอกว่ายิ่งเป็นเด็กเล็กอายุน้อยๆเนี่ยเสี่ยงถึงชีวิตเลยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีทั้งในโรงเรียนและในชุมชนต่างๆมันสังเกตอาการดูบุตรหลานของเราหากเด็กไอติดต่อกันหลายวันและยังไม่ดีขึ้นควรรีบหาหมอ หมอจะได้ตรวจอย่างละเอียดและวินิจฉัยได้ชัดเจนจะได้ควบคุมป้องกันและแก้ไขได้ทันท่วงที รวมถึงทางโรงเรียนต่างๆก็ควรจะเพิ่มมาตรการในการดูแลเด็กนักเรียนทั้งในเรื่องของการเว้นระยะห่างและการตรวจสอบการเฝ้าระวังหากเด็กคนไหนมีความสุ่มเสี่ยงก็ต้องรีบดำเนินการควบคุมโรคโดยด่วน นะครับอันนี้ก็เป็นแนวนโยบายล่าสุดจากทางกระทรวงศึกษาธิการร่วมกันป้องกันในเรื่องของไอกรน นะครับไปดูประเด็นใหญ่นะครับระหว่างนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปร่วมประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC ครั้งที่ 31 ที่ประเทศเปรูนะครับ ซึ่งแน่นอนประเทศไทยเราจะได้รับประโยชน์อย่างมากมายจากการเข้าร่วมประชุม APEC ครั้งนี้ และท่านนายกก็เตรียมความพร้อมร่วมกับทีมไทยแลนด์ของเราทุกภาคส่วนที่จะนำเสนอที่จะรวมพลังที่จะกระชับความร่วมมือกับประเทศต่างๆ ในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งท่านนายกได้มีการให้สัมภาษณ์บันทึกเทปไว้ก่อนที่จะไปประชุม APEC ที่ประเทศเปรูนะครับ เดี๋ยวเราไปฟัง VTR จากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เชิญครับ
ค่ะใน APEC เนี่ยจะได้เจอหลายประเทศนะคะ อย่างที่บอกว่ามีหลายประเทศก็คงได้เจอในอาเซียนมาแล้วล่ะ ก็ครั้งนี้ก็เป็นการประชุมแบบพหุภาคีหลายหลายประเทศนะคะ ก็จะคุยในเรื่องของการ เน้นๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำ ที่เราจะแก้ปัญหาความยากจนได้ยังไง ลดความเหลื่อมล้ำได้ยังไงนะคะ แล้วก็อาศัย support ซึ่งกันและกันยังไงได้บ้างนะคะ แล้วก็เราเป็นประเทศที่สามารถ ทำส่งออกของให้เขาอะไรได้บ้างที่สามารถ co กัน เพราะว่าอย่างที่เราทราบเลยว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่สงบสุขนะคะ ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของ การเมืองระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้บางประเทศเขายังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ เขาก็ต้องการความมั่นคงในเรื่องของอาหารหลาย ๆ เรื่องและเราเนี่ยเป็นประเทศที่ทำการเกษตรเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะพยายาม match ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับเราและเขานะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของเทคโนโลยีต่าง ๆ เนี่ยเราก็สามารถเรียนรู้จากเขาได้ด้วยแหละ อย่างเช่นการวิธีการถนอมอาหาร สามารถเก็บอาหารได้เป็น กี่ปีกี่ปีขึ้นไปเนี่ยเพิ่มมากขึ้น อย่างที่เคยพูดไปในหลายเวทีก็คือ วิธีการถนอมอาหารอาจจะมีเครื่องที่สามารถกระจาย ไปในชุมชนต่างๆ ได้มากขึ้น เพื่อให้การเก็บอาหารมีได้นานขึ้นนะคะ เพราะว่าหลายประเทศเนี่ยเขาต้องการอย่างทางประเทศทาง อาบูดาบีทางกาตาร์ทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เคยคุยเนี่ยเขาก็ต้องการมี food security ในประเทศอื่น ๆ ที่พร้อมจะส่งให้เขา ตลอดเวลา เราก็จะไปคุยเลยว่าเราสามารถส่งได้เมื่อไหร่ยังไงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะได้รู้สึกว่ามีความปลอดภัยอยู่ในทวีปอื่น ๆ ของเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อจะ provide สิ่งเหล่านี้ให้ อันนี้ก็เป็นประเด็นหลัก ๆ ที่จะไปคุย แล้วก็คงจะได้มีการ ไปคุยแบบ bilateral ระหว่างประเทศ หลายประเทศอยู่เหมือนกัน ก็ตอนนี้ก็รอ confirm อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวค่อย ๆดำเนินการไป ต่อจากรัฐบาลของท่านนายกเศรษฐานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการลงทุน แต่ว่าไม่ได้ระบุประเทศว่าต้องเป็นประเทศไหน แต่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนมากกว่าที่พร้อมจะมาลงทุนกับเรานะคะ ก็มีหลายอันที่จะสานต่อ นะคะก็ขอการ confirm อีกนิดละกันว่าไปถึงแล้วเราได้คุยแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงอันนี้ก็ขอเป็น preview ให้ฟังว่าจะคุยประมาณนี้แล้วก็เรื่องการลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่จะต่อยอดทั้งหมดนะคะอะไรที่สำเร็จแล้วก็จบไปนะคะแต่ว่าอันไหนที่คิดว่ายังคุยไม่จบหรือคุยไปได้เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะต่อยอดค่ะมีอันนี้แล้วก็เดี๋ยวมีเวทีของเดือนมกราอีกนะคะที่จะได้คุยกับหลายประเทศ
ครับท่านนายกก็จะเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งเส้นทางที่ก่อนที่ท่านจะไปที่เปรูเนี่ยท่านนายกก็ไปที่สหรัฐอเมริกานะครับก็ไปพูดคุยไปเจรจากับนักธุรกิจเพื่อดึงดูดการลงทุนเข้ามาในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะทางผู้ประกอบการภาพยนตร์ที่อเมริกาซึ่งเรียกว่าเป็นระดับโลกนะครับท่านนายกก็ไปเจรจาไปพูดคุยแล้วก็บอกว่าจะมีมาตรการเพิ่มเติมในเรื่องของแคมเปญ Cash Rebate 30% นะครับหลังจากมีการหารือกับเรียกว่าระดับบิ๊กระดับบริษัทเจ้าใหญ่ๆในการถ่ายทำภาพยนตร์เพื่อดึงดูดเพื่อเชิญชวนให้มาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยมากขึ้นนะครับซึ่งถ้าดูข้อมูลในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยกว่า 450 เรื่องจาก 40 ประเทศนะครับสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยกว่า 190 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 7,000 ล้านบาทนะครับและหากเราเพิ่มมาตรการดึงดูดนี้ก็คาดว่าจะเพิ่มรายได้เข้าประเทศและรวมกับของเดิมที่ได้อยู่แล้วเนี่ยน่าจะร่วมหมื่นล้านบาทเลยนอกจากรายได้แล้วสิ่งที่ได้แน่นอนชัดเจนก็คือองค์ความรู้ที่ทางทีมผู้ประกอบการภาพยนตร์จากสหรัฐซึ่งเรียกว่าเป็นระดับโลกก็จะมาร่วมมา ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ประกอบการภาพยนตร์ชาวไทยนะครับรวมถึงของดีๆที่สวยๆในเมืองไทยก็จะได้รับการถ่ายทอดการโปรโมทผ่านจากภาพยนตร์ที่มาถ่ายทำนี้แหละเผยแพร่ไปสู่ชาวโลกและทำให้ดึงดูดให้คนประเทศต่างๆอยากมาเที่ยวเมืองไทยมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้เม็ดเงิน ไหลลงสู่ระบบต่างๆกระจายไปให้กับพี่น้องประชาชนในสาขาอาชีพต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เรียกว่าเป็นผลบวกนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งท่านนายกก็ไปพูดคุยกับทาง ผู้ประกอบการเกี่ยวกับ บริษัทซึ่งเป็นบริษัทผลิตฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์รายใหญ่ระดับโลกที่อเมริกาซึ่งก็ให้ความสนใจในการลงทุนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องโดยรัฐบาลก็มุ่งมั่นที่จะลดขั้นตอนและเพิ่มการส่งเสริมที่เอื้อต่อการลงทุนจากต่างประเทศนะครับเน้นการเติบโตที่ยั่งยืนที่จะทำให้ประชาชนคนไทยได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับซึ่งทาง บริษัทฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะครับทาง WD เนี่ยก็มองประเทศไทยเป็นฐานการผลิตที่สำคัญและพร้อมร่วมมือกับรัฐบาลและมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทยในการยกระดับทักษะแรงงานและพัฒนาบุคลากรนะครับก็เรียกว่าเขาให้ความสนใจให้ความเชื่อมั่นในประเทศไทยของเราและพร้อมที่จะต่อยอดในการลงทุนนะครับซึ่งที่อเมริกาเนี่ยนอกจากท่านนายกไปพบกับนักธุรกิจระดับโลกแล้วก็ไปพบปะกับชุมชนคนไทยที่อเมริกาด้วยนะครับก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศของพี่น้องคนไทยที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้เราคือคนไทยด้วยกันทุกคนรักประเทศไทยและพร้อมที่จะร่วมกันพัฒนาประเทศไทยของเรา นะครับก็เรียกว่าเป็นภารกิจที่ยอดเยี่ยมอีก ภารกิจหนึ่งในการที่จะเชื่อมไทยกับประเทศต่างๆและดึงดูดเม็ดเงินเข้าสู่พี่น้องคนไทย นะครับ เรื่องในประเทศตอนนี้ก็มีเรื่องหนึ่งที่หลายฝ่ายเป็นกังวลอยู่ก็คือในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับมีข้อมูลจากทางกระทรวงสาธารณสุขล่าสุดเขาพบเคสผู้ป่วย เป็นชายไทยอายุเพียง 32 ปีแต่มีอาการปอดอักเสบอย่างรุนแรง ไปดูสาเหตุก็เกิดจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งทางคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อมูลโรงพยาบาลต่างๆและไปพบเคสผู้ป่วยรายหนึ่งก็คือเป็นชายไทยอายุ 32 ปีเข้ารับการรักษาด้วยภาวะปอดอักเสบรุนแรงจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับโดยผู้ป่วยเนี่ยมาโรงพยาบาลด้วยอาการไข้ต่ำๆไอเป็นเลือดเจ็บคอและเหนื่อยมาก จากการตรวจวินิจฉัยหาสาเหตุไม่พบการติดเชื้อก่อโรคใดๆทั้งไวรัสเชื้อราและแบคทีเรียไม่มีแต่สังเกตพบว่าผู้ป่วยมีลักษณะคล้ายอาการลงแดงจากการขาดนิโคติน จากการซักประวัติพบว่ามีประวัติการสูบบุหรี่หนักมากทั้งบุหรี่ธรรมดาและบุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งยังโชคดีนะที่มาโรงพยาบาลได้ทันการแพทย์ก็สามารถช่วยใส่ท่อช่วยหายใจถ้ามาช้ากว่านี้อาจถึงแก่ชีวิตได้ก็เลยฝากเตือนพี่น้องประชาชนและเยาวชนนะครับบางคนยังเข้าใจผิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีโทษมีสารพิษน้อยกว่าบุหรี่มวน ไม่จริงนะฮะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีโทษเทียบเท่าบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้าบางชนิดที่มีการแต่งกลิ่นแต่งรสเนี่ย อาจจะมีสารพิษมากกว่าบุหรี่มวนธรรมดาด้วยเนื่องจากใส่สารเคมีต่างๆผสมเข้าไป เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดี บางครั้งสูบไป 6 เดือนปีหนึ่งไม่มีปัญหาแต่พอมีอาการปั๊บ เข้าไปหาหมอพอตรวจเจอปั๊บเป็นหนักเลยเพราะมันอยู่ภายใน จึงฝากเตือนสำหรับพี่น้องประชาชนและบุตรหลานต่างๆให้ระมัดระวังอย่างยิ่ง โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างมาก นะครับตามนี้เลยก็เรียกว่าถ้าบอกว่าจะทำให้เกิดอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหเรียกว่าอ่านกันเยอะแยะมากมายอะระบบประสาทส่วนกลางทำให้เวียนศีรษะวิงเวียนการนอนหลับผิดปกติมีปัญหาการไหลเวียนของเลือดระบบทางเดินอาหารเกิดแผลในกระเพาะท้องร่วงคลื่นไส้ปากแห้งกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยโรคมะเร็งระบบกล้ามเนื้อกระดูกสันหลังเสื่อมตัวสั่นระบบหัวใจหลอดเลือดโอ้คือเยอะแยะมากมายอันนี้คือโทษภัยจากบุหรี่ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่างมากเลย นะครับเอาละครับปิดท้ายข่าววันนี้เชิญชวนไปเที่ยวเรียกว่างานใหญ่ระดับประเทศในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับงานชัยพัฒนาแฟร์สัญจรที่เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกวันที่ 12 ถึง 15 ธันวาคม 2567 นี้นะครับเป็นงานรวบรวมผลิตภัณฑ์ผลงานของมูลนิธิชัยพัฒนานะครับก็จัดขึ้นที่เขื่อนขุนด่านปราการชลและศูนย์ฝึกอบรมสุดาเดือนเพ็ญและที่พักของมูลนิธิชัยพัฒนาอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับผลิตภัณฑ์คุณภาพจากมูลนิธิชัยพัฒนาโครงการหลวงศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับโครงการต่างๆที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนสินค้าเกษตรคุณภาพดีปลอดสารพิษสินค้าโอท็อปสินค้าชุมชนของดีต่างๆทั้งของมูลนิธิและของจังหวัดนครนายกนะครับก็ไปเที่ยวงานได้เลยกลางคืนมีการแสดงดนตรีนะครับมีวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ด้วยและวงดนตรีจากกองทัพมีการประกวดและกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายบรรยากาศสวยสดงดงามมากๆบริเวณลานด้านหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชลตรงที่มีน้ำตกลงมาตรงนั้นแหละฮะสวยงามมากเลยและแถวนั้นเนี่ยอากาศดีที่พักก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเชิญไปงานนี้ได้ชัยพัฒนาแฟร์สัญจร 12 ถึง 15 ธันวาคมนี้ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการนะครับผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ